ผมไม่คิดเลยนะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นในชีวิตของผม ความไม่แน่นอนในชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจริงๆ เป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครคาดคิดในวันนั้นเนี่ยช่วงเวลาตอนประมาณหกโมงเย็นเนี่ยผมเดินทางมาถึงวิลล่าเอเดนแล้วก็ไปเดินออกกำลังกายบริเวณถนนด้านหน้าของวิลล่าเอเดนปรากฏว่าขณะที่เรากำลังเดินช่วงโพเพเนี่ยไปเหยียบถูกงูชนิดหนึ่งแล้วก็แว้งมากัดที่เท้าข้างซ้ายคุยกับแฟนว่าเราต้องรีบไป
ทางคุณหมอบอกว่าเนื่องจากลูกค้านะงูกัดแล้วไม่ทราบชนิดก็เลยต้องอยู่ห้อง ไอ ซี ยู เท่านั้นต้องดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ณ เวลานั้นคือเราอยากให้ลูกค้าไปได้รับการบริการที่ดีที่สุด โรงพยาบาลที่มีเครื่องไม้เครื่องมือรองรับลูกค้า แล้วก็เลยหาข้อมูลว่าโรงพยาบาลกรุงเทพศูนย์วิจัยเป็นโรงพยาบาลอาจารย์หมอ มีเครื่องไม้เครื่องมือครบ มีเซรุ่มครบ ซึ่งเราโทรไปสอบถามแล้ว ซึ่งได้คำตอบว่าว่างแล้วมีเหมือนที่เราต้องการ
ในช่วงวิกฤตตอนนั้นเนี่ยเราใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ซึ่งก็ถือว่าเร็วมาก คุณชุ่มก็คอยแจ้งโทรแจ้งเป็นระยะว่าตอนนี้ทางโรงพยาบาลใดมีความพร้อมที่จะรับตัวผมบ้าง ในท้ายที่สุดเนี่ยคุณชุ่มก็สรุปว่าโรงพยาบาลกรุงเทพ มีทีมแพทย์ซึ่งพร้อม และก็มีรถ ambulance ซึ่งพร้อมจะออกมารับเราได้ทันที เราก็เลยตัดสินใจว่าเอาล่ะ ถ้างั้นก็ให้ทางโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยส่งรถมารับได้เลย พอได้ยินอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าเออผมโล่ง
ความรู้สึกตรงนั้นเนาะเขาเหมือนคนในครอบครัว คือขอให้ได้อยู่ได้รับรู้ว่าเหตุการณ์ที่เป็นไปตาม step ขั้นตอนของหมออ่ะก่อนที่จะเอาลูกค้าไปถึงโรงพยาบาลถึงห้อง ไอ ซี ยู น่ะเป็นยังไงลูกค้ามีอาการยังไง ถ้าชั่วโมงนั้นเนาะถ้าลูกค้าถึงแล้วเราถึงจะโล่งอกว่าเออฉันอย่างไรฉันก็พาลูกค้าฉันน่ะไปถึงโรงพยาบาลแล้วก็ได้รับการรักษาที่ปลอดภัยเนาะแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือครบลูกค้าสบายใจลูกค้าก็หมดห่วงเราเองก็หมดห่วงไปในตรงนั้น
ด้วยบุคลิกของน้องชุ่มเนี่ยที่เรารู้จักมาตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยเรามองว่าเขาเป็นคนที่มีความใส่ใจแล้วก็ละเอียดมากผมมีทำประกันไว้หลายที่แต่ผมเลือกที่ให้แฟนเนี่ยติดต่อกับทางน้องชุ่ม
คือมีความรู้สึกภูมิใจในอาชีพการเป็นตัวแทน ฉันดีใจนะ ฉันมีส่วนที่ช่วยให้ลูกค้าฉันปลอดภัย มองกลับกัน ถ้าเราวันนี้เราเป็นลูกค้า เราได้รับการบริการที่ดีจากตัวแทนแล้วเรากลับบ้านเหมือนว่าลูกเมียรออยู่แล้วเห็นเราปลอดภัยเขาก็จะรู้สึกดีใจ หนูถึงบอกว่าหนูภูมิใจในอาชีพนี้
ความใส่ใจอะค่ะมันคือการที่เราดูแลลูกค้าในรายละเอียดของลูกค้าของคนนั้นๆนะคะคือมันไม่ใช่แค่ดูแลแบบภาพรวมแต่ว่ามันคือการที่เราใส่ใจคนนั้นๆในรายละเอียดคนนั้นๆให้ดียิ่งขึ้นคืออยู่ในแบรนด์ ดี เอ็น เอ ของเราอยู่ในพนักงานอยู่ใน ตัวแทนอยู่ในคนขายของเรา ซึ่งเราพยายามจะส่งมอบความรู้สึกดีๆนี้ค่ะไปถึงลูกค้า เราจึงร่วมมือกับพันธมิตร และก็โรงพยาบาลชั้นนำทั่วประเทศในการช่วยกันพัฒนาบริการด้านสุขภาพแบบครบวงจร โดยเฉพาะช่วงที่เกิดเหตุการณ์วิกฤตหรือว่าเหตุการณ์ฉุกเฉิน การช่วยเหลือทางการแพทย์อย่างทันท่วงทีเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆ ลูกค้าท่านนี้ได้ใช้บริการตัว บี แอล เอ Medivac Hotline เรียกรถพยาบาลฉุกเฉินในการที่จะเคลื่อนย้ายจากที่หนึ่งไปยังโรงพยาบาลอีกที่หนึ่งนะคะ ที่สามารถมีเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ แล้วก็มีเซรุ่มในการที่จะดูแลรักษา ต้องบอกว่าทั้งหมดนี้คือบริการที่เรานะคะพัฒนาต่อเนื่องมาอย่างยาวนานนะคะ แล้วก็อยากจะส่งมอบความรู้สึกดีๆ ความใส่ใจ ความห่วงใยนี้ให้กับลูกค้าของกรุงเทพประกันชีวิตทุกคนค่ะ
จากเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ผมรู้ว่าการทำประกันชีวิตเนี่ยมีความจำเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยอุ่นใจ แล้วก็สามารถช่วยเหลือเราได้อย่างเต็มที่ในขณะที่เราเกิดวิกฤตในชีวิต